จากการที่ผมทำคลิปที่ดินที่เป็นแปลงที่หลวงกระไม เคย พำนักพักพิงอยู่ที่ ซอยชุมชนบ้านช่างหล่อพระ ซึ่งปัจจุบันเป็นซอยวังหลังซอยเจ็ด ที่ดินด้านหลังที่ทำการเททองหล่อพระ หลวงพ่อเงินในยุคสมัย หลวงกระไมหรือนายเหลี่ยมเป็นผู้นำทีมสร้างพระหลวงพ่อเงินก็จะมี พิมพ์นิยม พิมพ์จอบใหญ่พิมพ์จอบจอบเล็ก ซึ่งผมจะเทียบสรรพนามว่าองค์พี่ใหญ่ หรือองค์น้องกลางและองค์น้องเล็ก ส่วนพระที่ไม่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อเงินบางคลานเลย ผมจะเปรียบเทียบว่าเป็นญาติ ซึ่งญาติสนิทของหลวงพ่อเงินบางคลานที่ไม่ทันหลวงปู่เนี่ย หน้าตาก็จะมี คนที่หนึ่ง ก็หน้าตาก็จะเหมือนคนเพิ่งตื่นนอน ตื่นมาแล้วก็จะมีขี้ตาเกลอะกลังอยู่ไม่ข้างซ้ายก็ข้างขวาหรือทั้งสองข้าง อีกคนหนึ่ง ก็คือระไม้คล้ายคลึงกับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมที่หล่อในยุคสมัยบ้านช่างหล่อพระ แต่ก็ทำดูเนียนเรียบร้อยขึ้นมา แต่สภาพอาการการเททองหล่อพระ มันมองได้อย่างชัดเจนว่า มันไม่ใช่เป็นการเท ทองหล่อแบบโบราณ หน้าตาออกมาสวยจริง แต่ก็ เป็นเพียงแค่เป็นญาติ ที่ ไม่ อายุไม่ทันหลวงปู่มรณภาพ ซึ่ง นายเหลี่ยมนั้น ได้ถึงแก่กรรมในปี สองสี่หกศูนย์ หลวงพ่อเงินบางคลานมรณภาพ สองสี่หกสอง ดังนั้น ถ้าจะ มีการสร้างพระหลวงพ่อเงินบางคลานก็จะต้องสร้างตอนที่นายเหลี่ยม ยังมีชีวิตอยู่ เพราะเครื่องไม้เครื่องมือในการเททองหล่อ แบบโบราณนั้นก็ยังอยู่ครบครัน ดังนั้นหลวงพ่อเงินไม่มีความจำเป็นที่จะไป จ้างใคร สร้างพระ หรือจะไปทำเองที่วัดบางคลาน ก็ไม่จำเป็น ในเมื่อ ได้มีการว่าจ้าง นายเหลี่ยมหรือหลวงกระไม เป็นผู้ดำเนินการในช่วงแรกแล้ว ช่วงต่อมาที่บรรดาญาติโยมต้องการเพิ่มเติมหลวงพ่อเงินก็จะต้องมาให้ หลวงกระไม เป็นผู้สร้าง หรือเททองหล่อ ที่ที่ดินตรง ตรอกชุมชนบ้านช่างหล่อที่ผม ไปสืบค้นมา จนพบเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้น บุคคลที่นำพระ ที่เป็น พระที่มีขี้ตา และพระที่มีรูปร่าง หล่องดงาม แต่ดูอาการแล้ว ไม่ เกิดไม่ทันยุคสมัย หลวงพ่อเงินบางคลานยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้น คนสองคนนี้ ที่เป็นญาติ จึง สรุปได้อย่างแน่ชัดว่า เป็นพระที่ไม่ทันยุค หลวงพ่อเงินบางคลานมีชีวิตอยู่ เพราะยังไงก็จะต้อง มาผ่าน ฝีมือนายเหลี่ยม เป็นผู้ทำการเททองหล่อพระให้กับหลวงพ่อเงิน ผมมีองค์น้องเล็กอยู่สององค์ ส่วนน้องคนกลางผมตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ มันก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะ เจอพระเหล่านี้ได้ ดังนั้น เมื่อเราเจอแล้วเราก็จะรู้เคล็ดลับของ พระหลวงพ่อเงินที่แท้ๆทั้งพี่ใหญ่ น้องกลางและน้องคนเล็ก ว่ามีวิธีพิจารณาพระแท้ ในยุคสมัยบ้านช่างหล่อพระนี้เป็นอย่างไร ซึ่งปัจจุบันนี้หลายคนก็ยังไม่ทราบ แล้วก็นำมาลงสื่อแบบ ดูแล้วน่าสมเพชจริงๆ